Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มารีวิว Gabriel Magalhães นะครับผม ร้อยหนึ่ง ตัว boost อ่า feature feature ม่วง booster นะครับผม มากันเยส ยี่สิบเจ็ด ปีเท้าซ้ายนะครับผม นะเป็น The Destroyer นะ เป็นตัวที่เป็นสายบวกก็แล้วกัน เป็นสายบวกนะ ไม่เน้นอ่านเกมเน้นเน้นเข้าหนักเข้าเร็วนะครับผม เป็นตัวสายบวกนะฮะ อ่าจ่ายบอลได้อยู่นะ ลูกโหม่ง เก้าสิบสี่ เกมรับ เก้าสิบห้า tackling เก้าสิบสาม Aggression เก้าสิบ Engagement แปดสิบเก้า นะฮะ speed แปดสิบเจ็ด speed ต้น เจ็ดสิบหก กระโดด แปดสิบเอ็ด แข็งแกร่ง เก้าสิบสอง stamina เก้าสิบเอ็ด stamina เยอะ น่าจะเหลือๆมั้ง เก้าสิบนาที ไม่น่ามีปัญหา นะฮะ skill มีโหม่ง ตามประกบตัดบอล blocker ลูกกาอากาศ แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดี เพิ่ม skill ไม่ได้นะแต่ skill ก็น้อยอยู่นะ นะสำหรับ Gabriel Magalhães โอเค นะครับผม โอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะฮะ โอเค
Hello and welcome to everybody.
เกมแรกสำหรับ
It's an absolute thrill to welcome you to this day one clash.
กาเบรียลมากันเย สนะครับผม นะถ้าเป็นอีเวนต์แจกทองเนี่ยถ้าเลือก
And no day, of course, engenders hope or optimism
ทีมที่ ที่มีสนามเนี่ย มันก็เปลี่ยนสนามให้นะ
more than this one.
สำหรับสนาม ของตัวเองอะนะเนี่ย
Optimism which could dissipate at a rate most alarming or last all the way to the latter stages.
ผมเลือกอาร์เซนอลมัน ก็ให้ สนามอาร์เซนอลมา ก็ถือว่าเจียมแต่มันเปลี่ยนไม่ได้นะ นะโคนามิจะจัดให้เองนะ
We shall see.
ครับผม
Have a look at this.
อย่างนี้มากันเยสเอาอยู่
Cantona
โอเค
is a formidable matchup.
มาอย่างนี้มากันเยสเคลียร์ขึ้นโหม่งครับผมเล่นดีนะ โหม่งก็ได้ตัดบอลดีนะฮะ
And he gets rid in a hurry.
โอ เคจบเกมครึ่งแรกนะครับผม
That's it for the first half. A breathless ending.
เจอไป สองเม็ดว่ะ
How's the first half compared with your expectation?
แหม หลังหลุดตำแหน่งนิดเดียว แ ต่มากันเยสเล่นดีนะ
Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can
นะฮะเล่นดีแต่ แบ็ค แบ็คมันหลุดนะครับผม นะแต่ ก็ผลงานไม่ได้เยอะอะไร มากันเยสนะ
repeat their first half success with a,
ถือว่า เก็บ clean sheet ไม่ได้นะครับผมนะเสียประตู
another show of strength? And up and concede another.
มากันเยส ลูกนี้อ่านสวยไม่ยากอะไรลูก
The next goal
นี้
becomes crucial.
ง่ายๆฮะ ที่มากันเยสครับผมแทงไป
One to lose out here, not against this opponent.
จ่ายบอลก็ใช้ได้นะฮะมากันเยส
And it's Guti.
เข้าพลาดลูกนี้ นะ เกือบ เสียเหมือนกัน
Whatever he had in mind.
เปิดมุม ครับผม มา
And we have our very first corner.
โค้งๆเข้าไป จะได้โมงหมายเป็นต่อเรสว่ะขึ้นโมง ไม่ถึงใคร เลยฮะ
Last-ditch defending. Breakaway.
มากันเยสโอ้โหลูกนี้เบียดสวยนะครับผมแต่ไม่ทันแล้วนะฮะเจอไปสามเม็ดแล้ว
Gabriel wins the duel this time.
โอเค
For there at all.
จบสวยนะครับผมสามเม็ดนะ
That's that, the end.
ครับผม
Well, that was thrilling.
หลังไม่ได้ พลาดนะแต่เอาไม่อยู่ ว่ะ
A game of champs and chumps.
นะเอาไม่อยู่ มันก็ เก่งเกินนะฮะ
The winners were so good at times.
โอ้โห
A side that can and will trouble
เป็นรองทุก อย่าง นะครับผม
more or less everyone.
อื มอื
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
มโอ้โห เชี่ย
Well, Peter, I really couldn't see what this team was Trying to achieve, whether it's the manager's message not getting through or not having the right players in the right positions, it all looked a bit lost.
นะฮะ เจอ อะไรวะเนี่ย นะครับผมมากันเยส นะ ต่ำสุด สี่จุดห้า ถามว่าพลาดไหม อื มด้วยที่มันโดนยิงเยอะด้วยนะ
Thanks to Jim alongside me, as the fans make their way home, so must we.
นะ โดนโดนไป สามเม็ดมันก็เลยแบบต่ำเลย กองหลังนะก็เป็นความผิดพลาดของกองหลังนั่นแหละแต่แย่งบอลได้หลายจังหวะนะนะแย่งบอลได้หลายจังหวะเลยนะสำหรับมากันเยสถือว่าเกมนี้ผลงานไม่ดีนะไปต่อเกมที่สองนะไปโอเค
Good evening to you. Well, here comes a crunch game.
เกมที่ สองนะครับผมเกม แรกนี่คือย่ำแย่เลยฮะ
So much depends on this.
เจอไปสามเม็ดนะกองหลังคือทั้งแถบคือตับต่ำหมด
Expectation and nerve. It is indeed a heavy mix.
นะ ครับผมแต่มากันเยสแย่งบอลได้หลาย ครั้งอยู่นะ
Well, there is here a great sense of expectation
แย่งบอลได้หลายครั้งแต่ ก็ด้วยฟอร์มนะโดนไปสามเม็ดมันก็
as to universal contentment, the Emirates embraces Arsenal once more.
เรตติ้งมันก็ตกแต่แย่งบอล ได้ได้หลายครั้งนะ นะมาเกมที่สอง เกมเริ่มนะ
You first got the feeling he was going to go on.
มากันเยส ดักสวยลูกนี้นะครับผมไม่ยาก อะไรแต่จ่ายไม่
Well, I would say the game against Croatia, a goal and an assist against a team that had humiliated.
ดี ดักสวยแต่จ่ายไม่ดี ฮะ โอ้โห
His positioning was spot on.
มากันเยส ขึ้นโมงอู้สบายเลยว่ะ
Well, the ball just didn't work out for the run that he made.
ขึ้นโมง สบายสบาย เลยอะ นะฮะ
In transitions like this.
มากันเยสโอ้โห เกมนี้คือร่าง ทองปะเนี่ย
No change to the score, nil nil
นะ ดักได้ทุกอย่างเลยว่ะ
remains.
มาอย่างนี้โอ้ โหเอาอีกแล้วนะครับผม
No, that's been intercepted.
เฮ้ยเกมนี้มันดักได้ทุกอย่างเลยอะต่างจากเกมแรกแบบลิบลับเลยอะ
Costacurta. Son Heung-min.
นะ โอเค
And that'll be the final action of the first half.
จบเกมครึ่งแรก นะครับผม แหมฟอร์ม ต่างจาก
It has been a half largely of cut-outs and should-haves.
ฟอร์มต่างจากเกมแรกแบบ โคตร เยอะ
Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal.
เกมนี้ คือพลาดแค่จ่าย บอลแค่ครั้งเดียว ที่เหลือคือตัดบอลอ่าน เกม
It's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet.
ได้หมด ดักบอลได้หมดเลย ลูกโหม่งคือคือร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
The break,
นะโหม่งแบบ โหม่งดีมาก
it's nil-nil.
นะครับผมต่างจากเกมแรกว่ะแต่เกมนี้ มันฟิตมากเลยนะเกม
Arsenal head to the dressing room, not
เนี้ย ฟิตเปรี้ย
yet having broken through.
เกมแรกนี่ไม่เข้าเท่าไหร่เกมนี้ฟิตเปรี้ย
Tight, cagey game.
นะ มากันเยสตาม ไม่ทันลูกเมื่อกี้
The game has already resumed here.
ดีนะไม่หลุด
Change in his half-time team talk.
มากันเยสอย่างนี้ เก็บกินสบายอ่ะลูกโมงลูกโมงไม่ต้อง
That's just playing it safe.
ห่วงเลยอะ
It left.
มาอีกแล้ว
Pass somewhat off target.
เรียบร้อย เฮ้ยแล้วดีเฉยเกมนี้เอ้า
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing here.
เอ้าเอ้าเอ้า เกือบพลาดแล้ว กองหลังกู เปิดมาอย่างนี้ เคลียร์ไปก่อนใคร ไม่รู้เคลียร์ไปก่อนนะ
Deftly away. Oh, he's done very well to take that back.
มากันเยสอุ้ยอุ้ยหลุดยังไม่โดนนะฮะเกือบเหมือนกัน มา กันเยสนะ
Oh, looks like he's been taken out there.
ครับผมกูจ่ายพลาดมากันเยสมา เกตตัวให้
Goes down, but nothing given.
เกือบเสียนะฮะ
In.
มากันเยสเคลียร์โอ้ โหไม่ลูกโหม่งไม่ของจริงว่ะ
And he's there to clear it.
โหม่ง โคตรดีอ่ะ
There are a few chances to talk of, Jim.
นะครับผมถ้าลูกกาอากาศคือมากันเยส เก็บกินหมดเลยอ่ะ
Defences, it seems, on top here.
โคตรเจ๋ม มาอย่างนี้มากันเยส
Here, the keeper.
ขึ้นโหม่งสบาย โหม่งดีจัดเลยอ่ะ นะ
Pinches it off him.
มาอีกแล้วมากันเยส เก็บกินอีกแล้วนะครับผมโอ้เกมนี้ร่างทองเลยอ่ะมากันเยส
To set free a runner. Here, it's breakaway time.
จ่ายมาอย่างนี้มากันเยสต้องตามป่ะ
Can he get onto this?
ต้องตามป่ะไม่ทัน
So variety.
โอเค แม่ยิงไม่ได้ แต่เกมนี้กว่ายิงเป็นล้าน
ninety minutes up
เลยแต่โกแม่งก็เซฟ
thirty more to come.
เกิน
Yeah, neither side has anything to show, so splendid effort, and they certainly.
นะต่อเกมช่วงต่อเวลานะครับผม ไปฮะ โอเค ช่วงต่อเวลานะครับผมนะฮะ มาอีกแล้วมากันเยสต้องเอาอยู่ว่ะ ขึ้นหมกโหลูกนี้พลาด ลูกนี้พลาดเหลี่ยมไม่ดี
The defence.
โอเค จบเกมครึ่งแรกของช่วงต่อเวลา
That's it for the first half of extra time.
แหม เริ่มเงียบว่ะเริ่มเงียบว่ะนะ เริ่มเงียบ
We have to accept that penalties are now a realistic possibility.
นะครับผมแต่เกมนี้เล่นดีนะแต่กองหน้ายิงไม่เข้า
You'd have to think neither side is settling for that, given what a lottery penalty it can be.
โอกาสยิงกองหน้าเยอะมากแต่ โกแม่งโก เขาแม่งเซฟจัดเลยอะ เซฟแบบ จะเซฟไปไหน
But the players are evidently tired, and it may come to that.
นะฮะโอ เคต่อเกมครึ่งหลัง ของช่วงต่อเวลาดีไม่ดียิงจุดโทษแล้วเนี่ยดูจากทรงแล้ว จุดโทษก็มีโอกาสแพ้อีก แต่เล่นดีกว่าในเกมเนี้ยทุกอย่างดีหมดเลย
So the last chance to find a winner.
มากันเยสก็ร่างทองอะเกมเนี้ย
And he can clear it away.
มาอย่างนี้ มากันเยสโอ้สบายนะครับผมมันไกล นะฮะมันค่อนข้างจะไกลอยู่ มากันเยสอีกแล้วอ๋อไม่ใช่ก็สตาร์กิ ต้า
Pretty loose.
มากันเยสลูกนี้
Gvardiol gets rid without sophistication.
ขึ้นโมงสบายนะครับผม โอเค
And that is it.
สุดท้ายก็ยิงจุด โทษนะ
There will be penalties.
โอ้ไม่ชอบ เลยว่ะเล่นดี
Yeah, it was clear who the better side was in extra time.
กว่าแต่ ต้องเป็น จุดโทษนะครับผม
It was equally clear why they didn't win it.
จบไม่ลงจริงๆฮะ โอเค
Now the time.
โอเค ชนะจุดโทษนะครับผมแต่เกมเนี้ยมากันเยร่างทอง
And that's that! Arsenal have done it.
นะ ร่างทองแบบทองจัดๆเลยอะ
The perfect outcome
ต่างจากเกมแรกลิบ ลับ
in this most crucial of games.
เกมแรกนี่คือก็ก็ไม่ได้พลาดแต่ มันโดนเยอะคะแนนมันก็เลย
To sum up what we've witnessed, Jim.
ตก แต่เกมเนี้ย ไม่โดนแต่โอ้โหตัด
Can be really happy with this.
บอลดัก
I saw it as one of these defining games for them, and
ทุกอย่างอะ ค่อนข้าง ดีอะเกมเนี้ย นะครับผม
they showed real character to get the job done.
อยู่ไหนวะ เฮ้ยบนสุดเหรออุ้ยได้หก
Big statement for anyone who
นะครับ ผมเกมนี้กองหลังเล่นดีนะทั้งมากันเยสทั้งเบคเคนบอเออร์แต่มากันเยสเนี่ยตัดบอลได้หลายจังหวะ
might be up next. So many thanks to Jim Beglin.
เลย นะครับ ผมอ่านเกม
That's all we have time for.
ลูกโหม่งเนี่ยกิน ขาดมีจังหวะจ่ายพลาดแค่ครั้งเดียวแต่ก็เกือบเสียประตูเหมือนกันนะจ่ายพลาดเนี่ย
Good evening to you.
นะครับผมตัดบอลได้หลายจังหวะสวยๆในเกมนี้ร่างทองจริงแต่เกมแรกนี่คือไม่ไหวต้านไม่ไหวโดนเยอะมันก็เลยตกนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.